ผู้บริหารที่ชมไม่เป็นนะครับ จะทำให้ลูกน้องเนี่ยขาดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ขาดแรงจูงใจในการทำงานนะครับ อันนี้ผมเจอบางองค์กรนะครับ ผู้บริหารเนี่ยนะครับน้อยมากนะครับคำชมเนี่ยน้อยมากค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาพนักงานนะครับทำนั่นทำนี่มานำเสนออะไรต่างๆนะครับ แทนที่ผู้บริหารนะครับท่านนี้จะชมพนักงานเนาะแต่กลับอาจจะเสนอแนะว่าเธอน่าจะควรทำแบบนั้นแบบนี้นะครับเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับ มันก็เลยทำให้พนักงานเนี่ยเขารู้สึกหมดกำลังใจนะครับ แทนที่เขาจะฮึบขึ้นมาเพื่อที่จะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะแต่ถ้าเป็นผู้บริหารที่ฉลาดก็อาจจะชมหน่อยนะครับ เช่นนะครับ เธอทำมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ฉันต้องพี่ต้องขอชื่นชมเนาะนะครับ กับสิ่งที่พวกเราได้คิดทำกันเนาะนะครับ พี่อาจจะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อย่างเช่นไปปรับตัวนั้นตัวนี้ให้พี่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มัน มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยแทนที่เราจะ แนะนำไปเลยว่าควรจะปรับนั้นปรับนี้อาจจะชมพนักงานนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ มันมีคุณค่าเนาะแล้วก็มันเป็นที่ยอมรับของผู้บริหาร แต่ถ้าเราตำหนิแล้วก็เราเนี่ยแนะนำว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้คือแนะนำแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการตำหนิพนักงาน ก็จะทำให้พนักงานรู้สึกนะครับหมดไฟในการทำงาน แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของพนักงานต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับสำหรับหัวหน้าที่ ชมไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะนะครับ ลองชมพนักงานนะครับ ตามโอกาสต่างๆนะครับ